ปุ๊ เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม ดูใหม่นะเดี๋ยวมาม่าให้ดูใหม่นะ คอยดูนะมันจะ แตก ปุ๊ <laughs> เอาอีกไหมดูอีกไหม เดี๋ยวนะ ไข่แตกปุ๊ ดูอีกไหม ดูอีกเหรอ ระวังไข่จะแตก ปุ๊
ไม่ไม่
ไข่จะแตก
ไม่ไม่
ปุ๊ <laughs> เออ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
เสร็จ เสร็จ ปุ๊ ไข่แตกปุ๊ ดูไหมดูอันนี้ไหม
ไม่ไม่
อันนี้ก็จะแตกปุ๊เหมือนกันคอยดูนะคอยดูนะ ปุ๊ อุ้ย อันนี้เหรอ เสร็จ เอ้ย แตกปุ๊